สวัสดีครับพี่น้องดีนอนนะครับวันนี้ G Arvee สัญจร มาอยู่ที่จังหวัดปราจีนแล้วนะครับพี่เนาะนะครับมาเยี่ยม ผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร G Arvee นะครับเดี๋ยวมาพบกันนะครับ ว่าเป็นใครมายังไงทักทายกันก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อโจ้ค่ะ
เอาพี่โจ้
ค่ะ
พี่โจ้จ๋า
ค่ะ
มีปัญหาสุขภาพเรื่องอะไรบ้าง
อ๋อเป็นหมอนกระดูกหมอนรองกระดูกทับเส้นแล้วก็เป็นกระดูกเอียง
กระดูกเอียงด้วยเป็นตรงไหนครับพี่
ค่ะ เป็นที่เอว
ที่เอว
ค่ะ
ครับอาการเป็นยังไง
โอ้ก็จะปวดมากเลยแล้วก็จะปวดลงขา
ปวดมากเลย จ้ะมันชาลงขาใช่ไหม
ค่ะ มันไม่ชามันจะปวดมาเลยแล้วทีนี้จะลุกจะนั่งนี่ว่าจะต้องโอยตลอด
ปวดเลยเหรอ โอ้ เป็นมานานแค่ไหนแล้วพี่โจ
โอ้โหเป็นหนักๆมาได้2 ปีเป็นก่อนหน้านั้นอีกต้อง2 ปีกว่าก็ถือว่าตัวเองไม่เป็นอะไรก็ไม่รักษาไม่อะไรก็ถือว่ากินยาหมอแล้วก็คือก็คงจะจบกันแต่ทีนี้มันไม่ใช่เลย
จ้ะ จ้ะ อืม
มันก็ยิ่งจะปวดใหญ่เลยมันก็ไม่หายทำไงก็ไม่หายไปรักษาที่ไหนก็ไม่หาย
อืม จ้ะแล้วหมอได้เอ็กซเรย์ดูไหมว่ามันกระดูกมันเอียงอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เอ็กซเรย์หมอก็บอกว่ากระดูกอะทับ
จ้ะ
หมอนอะหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเราแล้วเธอทำให้เราปวด
อืม จ้ะข้อที่เท่าไหร่บอกไม่ได้บอกข้อใช่ไหมว่าข้อเท่าไหร่ไม่ได้บอกจ้ะ
แล้ว เขาไม่ได้บอกข้อที่เท่าไหร่แต่
แล้วก็ให้ยามาทานเหรอ
ค่ะ
กี่ปีมาแล้วที่ยาทานยามัน
โอ้โห2 ปีแล้วเรามั่งไปหาหมอมานะ2 ปีแล้วที่กินยาหมอหนักๆอ่ะ
สองปีแล้ว อ๋อแล้วอาการก็ทุเลาบ้าง
ก็มันก็ปวดอ่ะแต่มันก็ต้องโอยอยู่เหมือนเดิมมันแหละมันก็ไม่หายทำไงก็ไม่หายเราก็ต้องนอนอยู่กับพื้นกลิ้งไปกลิ้งมา
มันก็ปวด จ้ะ จ้ะ ฮ่า นอนกับพื้นเลยเหรอ
มันก็มันปวดน่ะก็มันนั่งนานๆก็ไม่ได้อ่ะ
อืม ก็ไม่ได้
ก็มันจะปวดเราจะต้องคอยนอนตลอดเวลาไง
ครับ 2 ปีมานี้อาการอย่างนี้เลยหรือมันค่อยๆเป็นมาหรือเป็นทีเดียวเป็นอย่างนี้เลยอาการ
มันจะค่อยๆเป็นของมันอ่ะ
จ้ะ
ก็ต้องเอาที่ไอ้เนี่ยบล็อกหลังไว้เวลาจะทำอะไรจะลุกจะเดินต้องบล็อกหลังไว้
บล็อกหลังบล็อกหลังไว้ใช่ไหม อืม
แต่เวลานั้นเราก็ต้องเอาออกแล้วก็ต้องนอนเพราะว่ามันจะบล็อกนานๆไม่ได้มันจะยิ่งจะปวดใหญ่เลย
จ้ะ โอ้ยิ่งปวดใจโอ้ทรมานเนาะ
โอ้ทรมาน
โอ้ตายตายตายแค่ผมแค่ฟังเนี่ยผมก็รู้แล้วว่าทรมานมากเลย
โอ้ยจนแฟนนี่เครียดแทนเลยอ่ะ
<laughs> เนาะจากคนที่เราทำดีๆแล้วทำอะไรไม่ได้เลย
เราทำอะไรไม่ได้คนอื่นเขาไปหาเงินกันเราไม่ได้ไปหาเลยแล้วก็ตอนนึกอยู่กับบ้านอย่างเดียว
จ้ะ จ้ะพี่โจแล้วเป็นยังไงไปยังไงมายังไงถึงได้มาทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร G Arvee ตัวเนี้ย
อ๋อรู้กับอาจารย์ราชศักดิ์
อ๋อ ไม่
ฟังวิทยุอาจารย์
อ๋อฟังวิทยุจ้ะฟังอยู่นานไหม
ฮะ โอ้โหฟังอาจารย์ <laughs> ฟังอาจารย์ราชศักดิ์ต้องเป็น2 ปีอ่ะ
อ๋อฟังมานานแล้วแต่ว่าเพิ่งมาฟังผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ค่ะ
ฟังอยู่นานไหมล่ะไอ้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย G Arvee เนี่ย
เพิ่ง ตอนแรกอาจารย์ราชศักดิ์แนะนำอีกแบบตัวหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
ให้กินแต่เอากินของอาจารย์ราชศักดิ์ตัวนั้นก็รู้สึกว่ามันจะโอเคอยู่หน่อยนึงแต่มันก็ยังก็ยังปวดอยู่พอดีมีวันหนึ่งอาจารย์โทรมาบอกว่า
ครับครับ จ้ะ อ่า จ้ะ อ่า
มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาแล้วเจ้าของเขาเนี่ยที่เขาผลิตตัวเนี้ยเขาเป็นมะเร็งเป็นอะไรเนี่ย
จ้ะ จ้ะ อ่าอ่าอ่า
เขาก็อาจารย์ก็เลยเอามาให้
เดี๋ยวมาให้ตอนนั้นมาให้กี่กล่อง
แต่อาจารย์ให้ตอนนั้นเอาหกกล่อง
หกกล่องเลย
เอาหกกล่องตัดสินใจเอาหกกล่องเลย
จ้ะแล้วทานยังไง
ก็เช้าสอง
จ้ะ
เย็นสอง
จ้ะเออแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานเล่าพอจำความรู้สึกได้ไหมตั้งแต่กล่องแรกเลยเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ก็ กินตอนแรกก็ยังโอ้โห ว่ามันปวดนะก็ยังบอกโหชักจะไม่ได้เรื่องแล้วเนี่ยอาจารย์
อ่า <laughs>
ก็ว่าจะต้องเดี๋ยวจะต้องโทรว่าอาจารย์ซะแล้ว
เออเออ
กล่องสองก็แล้วกล่องสามก็กล่องสี่จะปวดหนักวันนั้นโอ้
เออ สี่หนักเข้าไปอีก
ปวดหนักมันโอ้โหลุกไม่ไหวเลย
จ้ะ
ก็นอนดูทีวีอยู่กับลูกนะโอ้ทำไมลุกจากตรงเนี้ยลุกไม่ได้เลยแล้วนี่จะเรียกแฟนแฟนก็สวดมนต์อยู่ก็ไม่กล้าเรียกเขา
จ้ะ จ้ะ เออเออ จ้ะจ้ะ
ตาจะทำยังไงต้องลากตัวเองอ่ะเข้าห้องน้ำ
จ้ะ กล่องสีเลยนะจ้ะ
เข้าห้องน้ำเสร็จก็คานตัวเองก็ต้องลากขาตัวเองอ่ะมันเป็นอยู่ข้างขวามันลากขาตัวเองเข้าไปนอนในห้อง
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นอนเสร็จก็ต้องปวดอยู่ตายจะทำยังไงจะเรียกแฟนก็ไม่เรียกคนก็หลับ
จ้ะ อ่า
มันก็หลับไปตื่นมาเที่ยงคืนโอ้ลุกจากเตียงไม่ได้เอาขาหย่อนลงไม่ได้เลย
นึกว่าเป็นอัมพฤกษ์แล้วงานเนี้ย
โอ๊ตคิดเหมือนกันโอ๊ตตายแล้วเป็นอัมพฤกษ์แน่เลยจะทำยังไงวะเนี่ย
<laughs> จ้ะ
ก็ต้องคานตัวเองลากขาตัวเองมาเข้าห้องน้ำจะเรียกแฟนก็แฟนเป็นคนแบบว่าถ้าตื่นแล้วเขาจะไม่หลับไงก็เป็น
อ๋อเราก็เกรงใจ
ช่วงตีหนึ่งช่วงตีหนึ่งตีสองเราก็ไม่
จ้ะ จ้ะ
พอตีสี่ครึ่งไม่ไหวแล้วเรียกแฟนเลยบอกว่าเธอฉันไม่ไหวแล้วจะปวดมากเลยแต่เอายาหม่องมานวดกันแล้วก็เอาต้มน้ำร้อนมาประคบ
อ่ะ จ้ะ อ่าอ่า จ้ะ จ้ะ
ตาจะทำยังไงจะโทรหาอาจารย์แน่เลยเดี๋ยวต้องโทรหาอาจารย์ราชศักดิ์แน่เลยจะ
จ้ะ
พอสายๆมาก็หาย
กล่องที่สี่อะนะ
ก็หายก็ดีขึ้นจะโทรไปหาอาจารย์บอกอาจารย์จะ happy แล้วนะ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ครับตอนนี้หมดไปกี่กล่องแล้ว
ตอนนี้กล่องที่7
อ๋อขึ้นกล่องที่เจ็ดแล้ว
กล่องที่7แล้ว
สี่ปวดมาก
หมูปวดจนจะ
หมดกล่องที่สี่นี่หมดหรือยังที่ปวดมากเนี่ย
กินไปได้ประมาณกล่องที่4กินได้เกือบจะ10 เม็ดน่ะ
เกือบจะ10 เม็ดก็แผงแรกแผงแรกของกล่องที่สี่ปวดหนักเลย
เกือบอ่ะ ก็แผงแรก โอ้ปวดหนักเขาตู้ไม่ไหวเลยอ่ะ
จ้ะพอตื่นเช้ามาเอาเบา
สาย
อ่า
สายมาแฟนไปทำงานเสร็จแล้วก็อาบน้ำอาบท่ามันก็เบาขึ้นนะ
จ้ะ เออ
เบาเบาก็ค่อยยังเที่ยวก็อยู่ได้
เออ อ่าอ่าแล้วหลังจากนั้นกล่องที่สี่แล้วกล่องที่ห้ากล่องที่หกกล่องที่เจ็ดตอนนี้ผ่านมาอีกกี่สัปดาห์สองสามสัปดาห์แล้วสิได้ไหม
ก็เนี่ย ตอนนี้กินมาเดือน
จากที่กล่องที่สี่มาถึงเนี่ย
ก็ดีขึ้นอ่ะ
จะดีขึ้นถึงระดับไหน พอใจขนาดไหนที่ดีขึ้น
ก็ว่าก็พอใจเพราะว่าเวลาเราเดินเราไม่ปวดเรานั่งนานๆอย่างเงี้ยปกติจะนั่งอย่างเงี้ยไม่ได้นานๆนะจะปวดเนี่ย
จ้ะ อ่า จ้ะจ้ะ
เวลาเดินก็ต้องไม่ต้องโอยไม่ต้องนั่นนะเดินก็เดินได้ตรงไปเลย
จ้ะ ตรงเลยเดี๋ยวนี้จากที่ต้องนอนกลิ้งกับพื้นอยู่เนี่ยเดี๋ยวนี้เดินได้สบายแล้ว
ตรงเลยแล้ว อืม อืม เดินได้
นะจ๊ะเข้ากล่องที่เจ็ดยังไม่หมดใช่ไหมกล่องที่เจ็ด
ยังไม่หมด
จ้ะดีขึ้นตั้งแต่กล่องที่สี่แผงที่สองว่างั้นนะห้าหกนี่กล่องที่เจ็ดนี่
แล้ว อืมอืมอืม อืม
ดีขึ้นกว่าที่เคยเป็นก่อนกินนี้มากเลยนะ
โอ้ดีขึ้นเลยอ่ะ
ครับแต่ไม่ได้ทานตัวอื่นด้วยใช่ไหม
ยังไม่ได้ทานเลย
ทานตัวนี้ตัวเดียวเลยนะกับยาหมอ
ตัวนี้ตัวเดียวเลยไม่
ยาหมอได้ทานอยู่ไหม
ยังหมอยังไม่ได้ไปหาหมอเลย
อ๋อก็ยังไม่ได้หาหมอคือทานไอ้นี่
ไม่ได้ไปหาเลย เอาอันนี้ตัวเดียว
GRV ล้วนๆเลย ล้วนๆเลย
ตัวเดียวไปดูในห้อง
ไม่ ได้คู่กับตัวอื่นเลยนะ
ไม่คู่เลยไม่คู่เลย ไม่ได้คู่เลยอ่ะ
<laughs> จ้ะ นอกจากอาการ ปวดที่ดีขึ้นแล้ว
อืม
อาการอะไรที่ได้มาอีก
โอ้โหก็รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะ <laughs> ก็ดีทุกอย่างอ่ะ
จะ บอกว่านอนหลับเก่งใช่ไหม
เออนอนหลับดี
ใช่ไหมนอนหลับดี
นอนหลับดีแต่มันจะตื่นง่ายเพราะเรานอนเร็วนอน2
จ้ะ
ทุ่มเนี่ยประมาณตี 2ตี 3ก็จะลุกจะรู้สึกตัวเข้าห้องน้ำ
อ๋อ ครับ
ทีนี้ก็จะไม่ค่อยหลับจะหลับอีกทีก็ตี 5
อ๋อตี
ใกล้ๆตี 5เนี่ยก็จะเริ่มจะหลับอีกแล้ว
5 แต่ก็สดชื่นตื่นมาก็ไม่มีอาการเพลีย
ตื่นมาไม่เพลียไม่อะไรไม่งัวเงียไม่อะไรก็สดชื่นแล้วก็ทำงานได้ปกติทุกอย่าง
นะ จ้ะ จ้ะ
อืม
ประทับใจไหมถามจริงๆตกลงประทับใจไหม
โอ้ก็ ว่าประทับใจอ่ะก็โอเคนะอืม
<laughs> จ้ะแต่สี่กล่องแรกนี่ไม่ประทับใจเลยนะ
โอ้ถ้าจะหาจะโทรหาอาจารย์อย่างเดียวจะว่าอาจารย์อย่างเดียวแหละ
กะว่าอาจารย์โดนฉันแน่ละงานเนี้ยนะเอาอะไรมาให้ฉันกินเนี่ย
จะว่าเออ เพราะว่า เพราะว่าเรากินอะก็บอกว่าการันตีว่า5 วัน7
เออ
วันเนาะ
เอออันนี้มันสี่กล่องแล้วนะ
โอ้เราสี่กล่องแล้วเราปวดมากอะเราจะไม่ไหวแล้วโอ้โหก็จะเมื่อเช้านี่ไปถอนหญ้าถอนอะไรแฟนก็บอกว่าเธออย่าทำมากนะ
จ้ะ จ้ะ อ่ะ
ก็ดึงหญ้าดึงอะไรเผาแล้วมาอุ้ยวันนี้มันก็
มันก็ไม่ปวดแล้ว
ไม่เป็นไรแต่มันก็ปวดอยู่นะ
มันไม่เป็นไร จ้ะ
มันปวดอยู่แต่ว่ามันไม่ปวดแบบว่าให้เราจนทนไม่ไหวเนี่ยมันก็ปวดของมันเพราะว่ามันก็เราเป็นอย่างเงี้ยเราก็รู้อยู่ว่าเออกระดูกทับเส้นแล้วก็กระดูกเรามันเอียงข้อที่ 24กับข้อ 25 เนี่ยมันเอียง
อ่า อ่า จ้ะ จ้ะ อ๋อมันเอียง อืมอืมอืมจ้ะ
กระดูกมันคดน่ะ
จ้ะ
เราก็รู้ตัวอยู่ว่ามันไม่มียาตัวไหนวิเศษที่ว่าเรากินปุ๊บเราจะหายปั๊บมันเป็นไปไม่ได้หรอก
อืมจ้ะ แล้วรอบที่ต้องไปหาคุณหมออีกเมื่อไหร่
ยังไม่ได้ไปหาเลยว่าจะไปหาเดือนหน้าเนี่ยว่าจะไปให้หมอเช็คดูอีกทีนึง
อ๋อไว้ให้หมอเช็คดูอีกทีนะแต่ทานให้มันเต็มที่ก่อนแล้วค่อยไปหาคุณหมอ
ฮะ อืม
ไปรอบนี้สงสัยต้องดูเอ็กซเรย์ดูอีกรอบหนึ่ง
ไม่รู้ว่าจะเอง
<laughs> แต่มั่นใจเลยนะผลิตภัณฑ์ตัวนี้แน่นอนแหละที่ทำให้กินแล้วกลับมาดีขึ้นกว่าเดิมมากเนี่ย
แต่ก็ดีนี่เพราะว่าปกติท้องข้างท้องเนี่ย
นะครับ จ้ะ
ท้องเนี่ยจะมันจะปวดมันจะนั่นอ่ะตรงสีข้างมันตัวกินตอนแรกๆมันก็จะทิ่มจะแทงเราเหมือนกันนะข้างในก็ยังคิดนะว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยแล้วท้องน้อยเนี่ยก็จะปวด
จ้ะ อ๋อ จ้ะ จ้ะ
อืม
เออ
เราจะปวดมากเลยนะ
จ้ะ
บางทีก็เครียดเลยว่าจะเป็นมะเร็งหรือเปล่า
<laughs> แต่ตอนนี้โล่งหมดแล้วนะ
เออแต่ตอนนี้ไม่มี
ไม่มีอาการแล้ว
ข้างในไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นเลยระบบขับถ่ายอะไรของเราก็โอเคนะอืม
จ้ะ จ้ะ เอ อประทับใจเลยนะทีนี้นะเออ
อืมก็
ถามอีกคำถามสุดท้ายจะทานต่อไหมเนี่ย
อ่า โอ้เอามาเยอะเลยอะ
<laughs> เอางั้นเลยนะเอาไหม
ซื้อมาตุนเยอะเลยอ่ะ
โอ้ย
นี่เรื่องจริงไม่ได้โกหกนะถามอาจารย์ได้เลยอ่ะ
แล้ว <laughs> นี่แหละครับเสียงยืนยันจากพี่โจ้นะครับพี่โจ้ที่นี่ตำบลอะไร
ตำบลเนินหอม
เนินหอมเข้าเขตปราจีนแล้วใช่ไหม
ค่ะ ก็อยู่ในเขตปราจีนอ่ะ
ปราจีนไหมเออปราจีนแล้วเนาะ
อยู่ปราจีนอ่ะ
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วพี่ที่เราเจอกันเนี่ย
ตอนนี้2 ทุ่มจะ2 ทุ่มแล้ว
บอกให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมดูนะว่า
เออ จะ 2 ทุ่มแล้ว
ไม่ได้เตรียมกันนะวันนี้ไม่
ไม่ไม่ได้เตรียมเลย
ได้มา บอกพี่โจ้ต้องพูดแบบนี้แบบนี้ไม่มีนะ
ไม่นี่
เจอกันเดี๋ยวนี้คุยกันเดี๋ยวนี้เลย
อ่าอ่า
สดๆเลยนะ
ใช่ใช่
นะครับนี่คือเสียงยืนยันจากพี่โจ้นะครับที่มีปัญหาสุขภาพก็คือเรื่องของปวดกระดูกนะแล้วก็กระดูกงอ
อืม อืมกระดูกเอียงกระดูกเอียง
กระดูกสันหลังเอียงนะ 2 ปีแล้วนะครับก็เนี่ยครับทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร G Arvee ของเราเนี่ยนะครับผ่านไปก็อย่างที่เห็นอย่างที่พี่โจ้เล่าแล้วนะครับก็ลองดูครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับอย่าเชื่อนะครับ ไม่เราไม่ต้องเชื่อเนาะ
อืม
ให้เขาทานดูเองเนาะ
อืมต้องพิสูจน์
ต้องพิสูจน์เห็นไหม
อืม
ของดีต้องพิสูจน์ครับต้องพิสูจน์ได้นะครับวันนี้ผมนะครับเสนียมนวยผลนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร GRV ต้องกราบขอบพระคุณพี่โจ้นะครับขออนุญาตพี่โจ้นิดนึงขอเอาเทปนี้ไปออกเป็นวิทยาทานนะพี่โจ้นะเผื่อให้คนที่เขามีปัญหาสุขภาพก็ได้ทานเป็นบุญเผื่อเขาจะได้หายหรือดีขึ้นนะครับจากผลิตภัณฑ์นะครับพี่โจ้
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมครับ ดูแล้วชมแล้วฟังแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร GRV อาจจะช่วยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะครับวันนี้ผมและก็พี่โจต้องกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับแต่เพียงเท่านี้ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโจครับ
สวัสดีค่ะ